ได้โดยไม่ต้องกำหนด
แม้แต่ประการใด
แม้แต่ประการใด
ณ กาลบัดนี้เถิ
ณ กาลบัดนี้เถิด
ด ลำดับนี้ขอให้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย โปรดตั้งใจเจริญจิตภาวนา เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ แก่ปวงชนชาวไทยทั้งหลายในวันนี้ ที่วัดไตรมิตรวิทยาราม เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร โดยมีพระเดชคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระพรหมเวที อธิบดีสำนักไตรมิตรเป็นประธานโครงการ เจริญจิตภาวนาถวาย เป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น ขอให้ท่านทั้งหลาย จงตั้งจิตกุศลที่มีแล้วด้วยกตัญญูกตเวทิตา ซึ่ง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสไว้ว่า เป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกนี้ บุคคลที่หาได้ยากในโลกนี้มีสองประการหนึ่ง อุปการีผู้ให้ สองกตัญญูกตเวทิตา ผู้รู้คุณแล้วทำการตอบแทนท่าน ในวันนี้ท่านทั้งหลายญาติโยมพุทธบริษัทปวงชนชาวไทย ทั่วทั้งแผ่นดิน ได้เจริญกุศลอันยิ่งใหญ่ ทั้งที่วัดไตรมิตรวิทยารามก็ดี ผู้ที่ชมทางรายการก็ดี ที่เห็นภาพก็ดีได้ยินเสียงก็ตาม ทุกท่านเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ในภาพที่ปรากฏนี้ ในเสียงที่ปรากฏนี้ ดวงจิตทุกดวงที่เลื่อมใสศรัทธานั้น ก็ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านทั่วแผ่นดินไทย ขอท่านทั้งหลายจงทำหน้าที่ เจริญจิตภาวนา ท่านที่เคยประพฤติปฏิบัติอย่างไร ก็ให้เราใช้อย่างนั้น จะมาจากสถานที่ใดสำนักใดก็ตาม ก็ให้ใช้อย่างนั้น จะกำหนดรู้ลมหายใจเข้า ออก จะภาวนาก็ได้ หรือท่านทั้งหลายที่ยังไม่เคยปฏิบัติภาวนา ก็ให้มีสติกำหนดรู้ที่ลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้าก็ขอให้ท่านรู้ว่าในลมหายใจเข้า ลมหายใจออกก็รู้ว่าในลมหายใจออก เรียกว่าลมวิปัสสนาภาวนา หรือเคยฝึกมาจากสำนักใดก็ตามก็ให้ใช้อย่างนั้น จุดเป้าหมายอันเดียวกันคือความดับทุกข์ทั้งหลายนั่นเอง การประพฤติการปฏิบัติมีเป้าหมายเดียวกัน คือการดับไปซึ่งกองทุกข์ทั้งปวง ทุกข์ที่เกิดขึ้นโดยภายนอก ด้วยโลกธรรมทั้งหลาย ทุกข์ที่เกิดขึ้นจากภายในจิตใจของเราด้วยของเก่าวิบากกรรมก็ดี ในปัจจุบันนี้ก็ดีคือจิตใจ เมื่อท่านทั้งหลายภาวนาแล้ว ความฟุ้งซ่านทั้งหลายที่เกิดขึ้นก็ไม่เป็นไร มันเป็นธรรมดา พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็มีการขบคิด กรรมฐานไม่ได้จิตนิ่งไม่รับรู้อะไร ต้องรู้ทุกอย่าง แต่รู้ในสิ่งที่ควรรู้คือสิ่งที่เป็นกุศลความดี นั่นคือจิตของพระอริยเจ้า หรือผู้ที่กำลังเข้าไปสู่หนทางแห่งมรรคาผู้ประพฤติปฏิบัติ ส่วนจิตที่รับอกุศลกรรมทั้งหลายทั้งปวง เรียกว่าจิตฟุ้งซ่านไปในทางไม่ดี เราก็ทำหน้าที่กำจัดเสียให้หมดไป เพราะฉะนั้นการเจริญจิตภาวนานี้มีสองใน กำจัดสิ่งเลวร้ายในจิตใจ ความมัวหมองให้สิ้นไปด้วยธรรมที่ได้หมดแล้ว ทุกคนที่มาในวันนี้มีความภาคภูมิใจ ได้ทำหน้าที่เป็นประสงค์นิกรที่ดี เป็นปวงชนชาวไทยที่ดีอย่างน้อย วัดไตรมิตรวิทยารามนี้ได้พาพวกเราปวงชนชาวไทยทำหน้าที่ เป็นบุคคลที่หาได้ยากและเกิดขึ้นในที่นี้แสดงความกตัญญู กุศลทั้งหลายที่เราสร้างบำเพ็ญในวันนี้ ทุกร้อยล้านพันดวงใจน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ขอให้ทุกคนทั้งหลาย จงมีปิติในกุศลจิตที่ได้ทำแล้วด้วยดี ลำดับสืบต่อไปนี้ขอให้ท่านทั้งหลาย จงทำหน้าที่ของตนเอง ในสภาวะภายในคือจิตใจให้ผ่องใส กิเลสทั้งหลายตัณหาทั้งปวง ก็จะบำราบพินาศไปด้วยกำลังใจด้วยบารมีของท่านทั้ง